เป็นยังไงบ้างคะสำหรับสถานการณ์ที่ตอนนี้เกิดขึ้นเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยมีการบริหารจัดการยังไงคะ
ครับอย่างฝนตกหนักก็ตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ห้าครับคงในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีร่องความกดอากาศต่ำพาดผ่านจากภาคเหนือนะครับ มาสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตรงนี้เกิดแนวฝนตกประมาณสักตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ นะครับ ในการจัดการเองนะครับ ก็ถือว่าก็มีการเฝ้าติดตามนะครับ สถานการณ์น้ำต่างๆ ถ้ามองถึงระบบในการจัดการน้ำเรานะครับ เรามีอ่างเก็บน้ำประตู สถานการณ์น้ำปัจจุบันเองนะครับ เรามีเขื่อนกักเก็บน้ำทั้งหมดอยู่นะครับ สี่ร้อย กว่าแห่งทั่วประเทศนะครับ น้ำในเขื่อนกักเก็บน้ำปัจจุบันมีอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือประมาณสัก สี่หมื่นสองพัน ล้าน ยังรองรับน้ำประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน ล้าน นี่คือภาพรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดแต่ละภาคนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเองนะครับ
ค่ะ
ภาคเหนือเนี่ย ปัจจุบันมีน้ำอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร หรือประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังรับน้ำได้ถึงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเองนะครับ มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ ห้าพันสามร้อย ล้านโดยประมาณนะครับ ยังรองรับน้ำได้ถึงประมาณ ห้าพัน ล้านนะครับ ตรงนี้ ส่วนภาคกลางเองนะครับ มีปริมาณน้ำอยู่ประมาณสัก หกร้อย กว่าล้านนะครับ ยังสามารถรับน้ำได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านครับ ตอนนี้ครับ
อืมมีพื้นที่ไหนที่ยังน่ากังวลไหมคะในช่วงนี้
ก็ในพื้นที่ลุ่มต่ำเอง ตอนนี้เขาติดตามสภาพลำน้ำต่างๆนะครับ ยังสามารถนะครับ อยู่ในภาวะที่ปริมาณน้ำอยู่ต่ำกว่าตลิ่งนะครับ แต่จะมีส่วนที่มีแนวโน้มน้ำดีสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่บริเวณแถวลุ่มน้ำป่าสักนะครับ ตอนล่าง และแถวลุ่มน้ำทางแม่น้ำท่าจีนนะครับ นอนอยู่ในภาวะคือน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งเยอะนะครับ แล้วก็มีการพร่องน้ำระบายน้ำออกสู่ทะเลครับ ในส่วนที่มีระดับน้ำสูงครับ
อืมค่ะการพร่องน้ำเนี่ยค่ะทีนี้ประชาชนอาจจะกังวลว่าเอ๊ะมันจะมาท่วมบ้านเรือนประชาชนหรือเปล่ามีจุดไหนที่อยากจะทำความเข้าใจตรงนี้เพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือต้องมองว่าในลุ่มเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้คือฝนตกอยู่เรนคือทางภาคเหนือตอนล่างนะครับ ภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในภาคกลางเองนะครับ ก็มีการจัดการคือใช้เขื่อนเจ้าพระยาเป็นหลักในการจัดการน้ำ ปัดน้ำออกทางซ้ายขวา โดยเฉพาะทางทางฝั่งตะวันออกเนี่ยออกไปทางนะครับ ทางคลองชัยนาทป่าสัก ออกทางคลองระพีพัฒน์ระพีพัฒน์แยกใต้ ออกไปทางคลองชายทะเล ตอนนี้มีกำลังสูบนะครับ เต็มที่น้ำต่างๆจะไม่เข้าทางกทมครับ ออกทางนอกเขตกทมไปนะครับ ส่วนทางฝั่งตะวันตกเองก็จะมีนะครับ
อืม
แม่น้ำท่าจีน แล้วก็แม่น้ำน้อย ตลอดจนคลองมะขามท่าอู่ทอง แล้วก็ผันน้ำออกทางฝั่งตะวันตกออกทางแก้มลิงชายทะเลนะครับ บริเวณแถวจังหวัดสมุทรสาครครับ ตรงนี้จะมีเครื่องสูบน้ำออกทั้งชายทะเลออกทั้งทางแม่น้ำท่าจีนและเจ้าพระยาครับ
ค่ะส่วนการบริหารการจัดการน้ำที่จะเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ในการจัดการน้ำเองนะครับ มาตรการนะครับท่านรัฐมนตรีก็สั่งการว่ามาตรการต่างๆในการจัดการน้ำเราจะต้องบริหารจัดการน้ำโดยหนึ่งน้ำอุปโภคบริโภคต้องเพียงพอตลอดทั้งปีนะครับ น้ำรักษาระบบนิเวศเช่นเดียวกันในการผลักดันน้ำเค็ม ตลอดจนเราจะใช้น้ำท่าเป็นหลักในการบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อใช้ในการเกษตร ใช้น้ำฝนเป็นหลักเช่นเดียวกัน และจะกักเก็บน้ำให้มากที่สุดในอ่างเก็บน้ำทั้ง สี่ร้อย กว่าแห่งนะครับ ทุกภูมิภาคเลยพร้อมกับวางแผนป้องกันอุทกภัยไปในตัวครับ
อืม ค่ะ อ่ะ สุดท้ายค่ะ มีอะไรอยากจะฝากเพิ่มเติมเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากทางพี่น้องประชาชนนะครับ ฝากขอบคุณที่สำคัญคืออยากพี่น้องชนนะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารทางราชการนะครับ แล้วก็หากสงสัยอะไรนะครับ ก็สอบถามทางกรมชลประทานที่หนึ่งสี่หกศูนย์หรือทางเว็บไซต์กรมชลประทานนะครับ เราจะมีเวรยามเฝ้าตลอดนะครับ ในช่วงที่ภาวะวิกฤตนี้ถือว่ายังภาวะปกติอยู่นะครับ แต่เฉพาะจุดต่างๆนะครับ เพราะที่ส่วนของบริเวณปริมณฑลหรือกทมเองก็เป็นเรื่องของฝนตกลงมาในพื้นที่นะครับ
อืม
น้ำเหนือยังปกติอยู่นะครับ การทำงานต่างๆเรื่องสูบน้ำทำได้เต็มที่ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ คุณทวีศักดิ์ค่ะ